เพื่อนๆมักจะถามผมอยู่เรื่อยเลยครับว่าความแตกต่างระหว่างปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ พลัสวัน แล้วก็ F plus กับ พลัส ทู มันต่างกันยังไง แล้วเราจะใช้แบบไหนดีจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ทั้งสองตัว งั้นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับว่าปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ F plus สองตัวนี้นะฮะ มันคือปุ๋ยน้ำครับ มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหาร ตามที่ต้นไม้ต้องการเลยครับ ในรูปแบบของน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ พอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บ ปุ๋ยน้ำเหล่านี้มันจะเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบครับ รอต้นไม้เนี่ยมันนำธาตุอาหารเหล่านี้มาสังเคราะห์แสง หลักการเดียวกับปุ๋ยเม็ดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับปุ๋ยเม็ดเลย แต่ความแตกต่างคือปุ๋ยเม็ดมันต้องให้ทางดินเนี่ย แต่ปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับ ขึ้นมากักเก็บเป็นธาตุอาหารอยู่ใต้ใบ รอการสังเคราะห์แสง เมื่อสังเคราะห์แสงเสร็จปุ๊บ มันก็จะพัฒนาจากแป้งกลายเป็นน้ำตาล แล้วก็กลายเป็นกรดอะมิโน นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ข้อดีของเขาก็คืออยู่ได้นาน ต้นไม้มีอาหารการกินอยู่ได้นานมาก และเป็นการย่นย่อระยะทางครับไม่เหมือนกับปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันต้องมาจากรากขึ้นสู่ใต้ใบ มันใช้เวลา ปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับ F plus มันก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้ มันคือปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ต้นไม้กินทางปากใบ ส่วน plus one plus two plus one plus two คือกรดอะมิโนนะฮะ กรดอะมิโนไม่ใช่ธาตุอาหาร เอาแล้วกรดอะมิโนแตกต่างกับธาตุอาหารยังไงครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับว่าต้นไม้เอาธาตุอาหารไปเก็บไว้ใต้ใบ รอการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล เปลี่ยนน้ำตาลเป็นกรดอะมิโน เห็นไหมฮะ ไอ้กรดอะมิโนเหล่านี้แหละมันจะดูดซึมเข้าสู่ส่วนต่างๆของร่างกายของต้นไม้ พลัสวัน พลัสทู มันคือกรดอะมิโน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บดูดซึมต้นไม้ใช้ได้ทันทีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสง ถ้าเปรียบเสมือนมนุษย์เราเนี่ย ธาตุอาหารเปรียบเสมือนข้าวที่เรากินครับ แต่กรดอะมิโนเปรียบเสมือนน้ำเกลือที่เราให้เข้าสู่เส้นเลือดอ่ะ พอเราเราป่วยเรากินข้าวไม่ได้ เราก็ต้องให้น้ำเกลือเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันเริ่มมีกำลังมากขึ้น เช่นเดียวกันครับ พลัสวัน พลัสทู ทำหน้าที่นี้แหละฮะ พอเราฉีดพ่นเข้าปากใบปุ๊บมันดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้ทันทีเลยครับ ข้อดีของเขาคือดูดซึมเร็ว ข้อเสียของเขาคือมีอายุอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามันดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้เลยไง ใช้เลยใช้เลยใช้ใช้เลยใช้เลยใช้เลยแบบนี้ ไม่เหมือนกับปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำมันจะต้องกักเก็บอยู่ก่อน แล้วก็สังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงมันก็ค่อยๆใช้ไปครับ ค่อยๆใช้ อายุมันก็อยู่นานมากขึ้น แต่ก็เห็นผลช้ากว่า พลัสวัน พลัสทูนะฮะ เนี่ยความแตกต่างกันอยู่อยู่ที่ตรงนี้แหละ สามศูนย์หนึ่ง กับ พลัสวัน เอาไว้สำหรับบำรุงต้นไม้ บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงราก สร้างการเจริญเติบโตของต้นไม้ ส่วน F พัดกับ พลัสทู อันนี้บำรุงการออกดอกออกผล ต้องแยกกันนะฮะ อย่าเอาไปผสมรวมกันนะ ถ้าสมมุติเราเอาไปผสมรวมกัน เอาสูตรหนึ่งสีเขียวมาผสมกับสูตรสอง กระตุ้นดอกกระตุ้นผล เพราะถ้าเกิดเอามาผสมกันปุ๊บ ฉีดต้นไม้ต้นไม้จะงงครับว่าเอาไงกันแน่ มันก็คงอยากจะถามคนฉีดว่าแกจะให้ฉันแตกยอดใหม่หรือแกจะให้ฉันออกดอกกันแน่ มันก็จะงงครับ งงไปงงมามันแตกยอดใหม่เลยฮะ เพราะฉะนั้นต้องต้องแยกกันใช้นะครับ ต้องแยกกันใช้สองตัวนี้ ถามว่าต้องใช้ควบคู่กันไหม ถ้าเป็นผมนะ ผมใช้คู่กันครับ เพราะผมอยากจะให้ได้ผลผลิตที่ดีมากที่สุด ผมอยากจะได้ผลผลิตของผมที่มันมากที่สุดเท่าที่ผลิตภัณฑ์ของ Join&Coin จะทำได้ เพราะฉะนั้นผมใส่รวมกันเลยครับ โดยที่ไม่กลัวเปลือง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมก็ต้องถามเพื่อนๆแหละว่าต้นไม้ของเพื่อนตอนนี้เป็นยังไง ถ้าต้นไม้โทรมผมแนะนำเป็นพัดวันพัดทูแต่ถ้าเกิดต้นไม้ไม่ได้โทรมอยากจะได้ปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบเฉยๆก็อาจจะใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เอฟ พลัส เท่านั้นก็พอนะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับ ตัวหลักคือ สามศูนย์หนึ่ง กับ F พลัส ตัวนี้ตัวหลัก ส่วนพัดวันพัดทูคือตัวเพิ่ม option เสริมขึ้นมา ถ้าเปรียบเสมือนคนเราก็คือ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง F พลัส คือข้าวที่มีธาตุอาหารครบ ห้า หมู่ ส่วนพัดวันพัดทูคืออาหารเสริมที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ผมก็แนะนำตัวตัว สามศูนย์หนึ่ง กับ F พลัส มากกว่า ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกได้ทั้งสองอย่าง ผมก็แนะนำว่าใช้รวมกันได้แล้วดีด้วยมันจะส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ธาตุอาหารที่เร็วขึ้น ฉีดพ่นปุ๊บใช้ได้ทันที พอต้นไม้ใช้พัดวันเนี่ยมันก็จะโหเห็นผลได้ชัดเจนครับ เบ่งบานเลยฮะ เมื่อฤทธิ์ของพัดวันพัดทูหมดไปปุ๊บ มันก็จะใช้ธาตุอาหารที่กักเก็บอยู่ในใบ ที่เกิดจาก เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เอฟ พลัส เนี่ยเอาไปใช้ต่อครับ เป็นอาหารก๊อกสอง และถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม หรือปุ๋ยในเครือของ Join&Coin นะ ช่วงเวลาที่ต้นไม้มันใช้ธาตุอาหารจากปุ๋ยน้ำหมด ช่วงเวลานั้นธาตุอาหารที่มาจากรากมันก็จะขึ้นมาเก็บอยู่ใต้ใบกลายเป็นปุ๋ยก๊อกสาม ถ้าใช้รวมๆกันแล้วแบบนี้ มันก็ส่งเสริมทำให้ต้นไม้โตไวมากขึ้น แล้วก็จะฉีดพ่นวนไปอย่างเงี้ยครับผม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือก อย่างที่ผมบอกไปแหละ ถ้าผมนะ ผมก็เลือกใช้หมดเลย มันมีให้ใช้เราก็ใช้ดีจริงไหม แล้วผมก็จะเพิ่มเติมอีกสองตัวครับ นั่นคือฮิว ฮิวเนี่ยมันเป็นไคโตซานครับ หน้าที่ของเขาคือเคลือบต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีเกราะกำบังจากเชื้อโรคเชื้อรา แล้วมันก็ส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยมันกินปุ๋ยเก่งมากขึ้นด้วย มันเป็นอาหารเสริมของต้นไม้ครับ ไม่ใช่ธาตุอาหารนะ ตัวฮิวเนี่ยป้องกันเชื้อโรคก็ได้ กระตุ้นให้ต้นไม้โตไว กระตุ้นให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก ฮิวสองสำหรับไม้ยืนต้น และทุกๆหนึ่งเดือนผมก็จะฉีดพ่นผสมแอคมี่เข้าไปด้วยครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ส่วนเชื้อโรคเชื้อราในดินนะฮะ ผมไม่ต้องซีเรียสเพราะผมใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ครับ ปุ๋ยตัวนี้มีเชื้อจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้ว มีซิลิก้านาโนเอาไว้ปรับสภาพดินจากเป็นกรดให้เป็นกลาง แค่นี้เชื้อโรคเชื้อราก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่าง เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง F Plus Plus หนึ่ง Plus สอง ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกแล้วครับว่าเพื่อนๆต้องการวัตถุประสงค์แบบไหน จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะเลือกทั้งสองอย่าง หรือจะเลือกทั้งหมดทั้ง full set เต็ม steam แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเพื่อนๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามีประโยชน์หรือสร้างไอเดียสำหรับเพื่อนๆ ในการสั่งซื้อสินค้าที่ถูกต้องและเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของเพื่อนมากที่สุดแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่เดียวกันนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ